เพราะฝันเป็นวิธีเป็นวิธีให้ได้ฝึกฝึกแล้วเขาสามารถเอาไปใช้กับชีวิตประจาวันได้สําคัญคือไปบอกต่อไปด,ด้วยหมายถึง s o m e ายมือไปที่หน้าไติอ่านใ,ใช้ลืมใช้ลืมตาพันนะคืออยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนจะทําอะไรเหมือนแบตเตอรี่อะ่ะไม่มีไฟพอพ่วงปุ๊บก็าสามารถเอาไปพ่วงต่อได้เลย เข e บอก r ่าเปิดหัวข่าย a ล้ t คุ r ทำได้ t s าแบตเตอรี t ของคุณเ a ิ่มต้นแบตเตอ r ี่ d ุณสามารถทำได้แ e ะแค just relax. ใช้ลิมตาทำและดวงตาของคุ t สุลมิเจียวผ่อนความรู้สึกของมดลูกแหลอกเลืงดใปช้าๆ Take a เ e e p และผ่อ a คลา t ที่หน้า s กข e s t ุณสุลมิเจียทำได้ปกติ s สร e จแล i วเพื e อ e ห้รู้สึกเหมือ

และเวลาเวลาเจอเวลาเจอใครเจอเจอใครบอกว่าเจอเพื่อนเจอใครก็ตามดูจิตนี้เลยนะดูจิตไปนคือฐานของจิตที่กลางหนกเลยที่จิงไี้ยการจัการกัสิ่งต่างๆมัีมหวเ็นองว่าี่เอ้ใช้กัาเอะ้ y ย u a c t l l y is heal, then, like the so inner s y a t e m just like b y o u can find your true h o m So you can tell your friend. So they can depend on inside of them. In there be mm -hmm. Like heart fly, heart, fly Like heart is Yeah, heart on the left side. Mm -hmm. It's the feeling if you... Even if you don't touch it. Touch Maybe when you have some like thought ah. or something that's humming, this thing just like breathing, just like mm -hmm. calling you to come back. ความคิดก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิตนี่คือฐานของจิตตั้งแต่นี้ต่อไปยืนเดินนั่งนอนจะกินข้าวน้ำอยู่ไหนก็ตามรู้สึกไว้ที่กลางหัวเราจะโล่งโปร่งสบายและจะมีเวลาเราจะเห็นภาพหรือจะมีความรู้สึกอะไรเอ๊ะมันจะเอ๊ะมันจะชัดเจนยิ่งขึ้น you can j u s see that t i s one, i you want to focus on it, you just see them like just coming back. No, it's just the vision, just like the story that comes on. ฟังฟังอยู่ก็รู้สึกไปทำอะไรอยู่ก็รู้สึกไปอาจารย์ listen to me listen to your friend just like keep your balance at the c s เมื่อรู้จักฐานจิตแล้วค่อยๆบอกช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างสังเกตความรู้สึกที่มือไว้นะเหมือนแบตเตอรี่ใครไม่มีไฟเราพวงให้ มัมีความรู้สึกบุ๊คุ๊คตื่นขึ้นมามันมีแรงดึงดูมันไม่เหล็กดูดมจะบู๊คเขาจะบุที่มือขนขาขนแขนก็จะตั้งเลยเนี่ยเขาุ๊คกว้าง เราหายใจนะเขาหายใจเข้ามาจากด้านในเราจะมีพลังงานและเราสามารถเชื่อมต่อได้คุณรู้ไหมอย่างเช่นถ้าคุณแบตเตอรี่ใกล้จะจะต้องตัดแบตเตอรี่และคุณจะต้องตัดแบตเตอรี่เขาขึ้นที่หัวเลยขนยื่นของเขาเลยซีเซนิคืออะไรอะอะไรอะฮะเย้นี่มือนิ่งสักครู่

It's a Send the loving-kindness to you. You'll receive it inside. No, Sorry, excuse <laughs> me. The loving-kindness from Prajna is like unlimited. So exactly. when you have inside, you can connect with Prajna like all the time. Thank you. พอฟุวงให้ไปแล้วไปฟุ้งต่อได้เลยนะไปช่วยคนได้นี่วมือนิ่งสักครู่ลองขยับมือเข้าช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 ้ายิ่งช้ากับละสายยิ่งชัาสบายสบายอันนี้มือนิ่งสักครู่สุรไปเจียาปั่นความรู้สึกมันไปจากหนักเพื่อ้ง่ายหนึ่ง สังเกตความรู้สึกที่มือไว้นะเหมือนแบตเตอรี่พ่วงไปตัวพ่พ่วงต่อแบบนี้ได้เลยมีคื่นอะไรบปอยู่ี่มือว่ี่ซิสุทธ่์ตูดนิั่นาริสระทำงานของการอระไลท์แต่งที่บาริสระ playing mm -hmm. with well. yeah, like, mm -hmm. yeah, like, uh, computer becomes a tree. <gasps> พ่อพยายนลอยนาอีมอทางี้คืดบ้าดีแรกกับบอลลูนฮัลโหลเป็นสองหมอภูเบศเพื่อนเป็นสองคนตาเป็นยางไงก็เป็นซีแอีอรสก๊อ่ แล้วตัวเอ่ต่อไปเนี่ยเหมือนแบตเตอรี่พอ่วมปุ๊บเปน่วมต่อให้คนได้มากที่สุดนี่ก็เลยสร้างมาไม่ใช่สร้างผู้สมัครสร้างมาเ็นของ แล้วต่อากาศนรัมีองพ่อออรักตมือที่กำไมกัดกำกัดกำลมือเนี่วกมมือที่กำจะมีกระแสบุ๊บบมือที่หงามือจะมีกระแสออกบุมือที่หงามือจะมีกระแสออก น้นน <łość> ี like yeah, like ้สิ้นนี yeah. I mean, last, ้ม okay. okay. yeah, ้นนีครู้ร้ร้้้ตอนนี้ตอนนี้แบตเตอรี่หลวงพ่อชาร์จปุ๊บนะชาร์จไปเรื่อยๆชาร์จไปเรื่อยๆแล้วเขาจะรู้เลยว่าเขาจะ เห็นเรื่องราวในสิ่งต่างๆที่ชัดเจนและสําคัญอยู่เป้าหมายเป้าหมายคือกลับมาดูจิตช่วยคนให้ดูจิตใครแล้วก็จะมีเหตุว่าเรื่องราวต่างๆเขาจะไปเจอเหตุต่างๆคนนู้นคนนี้เก่งๆอะไรหรือว่ารู้นู้นรู้นี้สารพัดไม่ต้องไปสนใจสอนให้เขาหากสอนให้ทุกคนเนี่ยให้ได้รู้จักกันที่คือเทคโนโลยีเราสร้างโปรยูนิลิตอลพีก็ยูนิลิตอลพีดูนะครับออพติกอ ถึงเขาจะไปเจอปูที่ไหนไรเก่งๆขนาดันสองตัวนี้ครับเปีนี่งีนะจพูก็เลยถว่ารีนเขาปูปูรูมจะเซนเลิรห ส่งแวส่งส่งแบบนี้เขาเลยส่งแติ๊กีรูปแบบเราเรียนอะไรี่ีคันเน่เรา c o n e d อยู่ใิเนไน์ทีนี้มือไว้ที่หน้าตักสรท่านไว้ที่หน้าตากนั่งสบายๆหลวงพ่อจะสอนวิธีการแผ่เมตยตาให้สุลมิเจียยาพรความสุขริการออกค่อยๆหลับตาชาๆ อจ่อใแล้วหญ่คั้งนตอนนอทกลค่หลับตตาแนตอนรู้สึกลักลางหลือ่กำอยหงายอจะเวลาหลับตาแล้วไม่ร c l o s e your eyes ะหลับตาแล้วน้องตอนรสกลที่กางบสบายืที่กำเรียญอยู่จะมีกระแสรุปุือที่หามจะมีกระแสออกเวลาหลับตาแล้วไม่รีดลี่ตา r e a t h ปล่อยกายมีให้เป็นอิสระไม่ต้องสนใจอะไรกลทั้งสิ้แนแม้แต่เสียงก็ผ่านมาสายสังเกตความรู้สึกการหลบไปเรื่อยๆภายในก็สงบน,นึกถึงพ่อ ให้พ่อมีความสุขให้แม่มีความสุขโดยไม่ต้องออกเสียง ให้เพื่อนมือปืนเอาสุดภายในก็จะสงบไปเรื่อยๆความคิดก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิตแม้แต่เห็นภาพได้ก็เป็นแสงได้เห็นได้เห็น mm hmm. ภ,ภาพก็เห็นได้ใจก็สบกงบไปนิ่งก็นิ่งไป เราไม่ได้ฝึกแค่สมาธิเราฝึกจิตเลยเป็นอันที่สองอันสูงสุดถือหลุดพ้นได้เลยักร s เตส a t ิมไม่เป็นไรแบบว o า d o ง t ้างนอก n ด้ไ r e ดูเป็ t มันหรือ n ่าเป็นสิ่งรอบๆแค่เห็ e ข้า m บนก c อนโ o กัสกับเจสซี่ก่อนแตยในกระจกภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องพยักหน้าแค่น้อมก่อนรู้สึกการลดอย่างเดียวเสียงก็ผ่านมาก็ผ่านไป เวลานั่งนั่งอ่บนทีกายมีสะบัดไปสะบัดมาคลายคลายเหี่งเหียงไปมาคลายคราหลับไม่ต้องไปสนใจข้างไหนก็สงบนะมีเป็นสภาวะจากจิตที่ฝุดีแล้ว้น เบาบ้างแรงบ้างว่างบ้างนิ่งบ้างจะสังเกตข้างในสงบก็สงบไปนิ่งก็นิ่งไปก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งแม้แต่สงบอยู่ก็ไม่หมายมั่น ค่อยๆสูดลมหายใจยาวผ่อนความมึดสนที่กลางอกบริเวณปีนชาชาผ่อนความสึดสนที่กลางอกบริเวณปีนชาชาสูดลมหายใจครั้งหนึ่งผ่อนความมึสนที่กลางอกบริเวณค่อยๆลีตาและทอตาต่ำสักครู่นดหนึ่ สุลามิเชียยายนเพื่อสุดท้ายตับกระแสให้เรียกว่า refresh yourself ค่อยๆเรียนตายนี่คือวิธีการออกสมมติเกิดเวลาเรานั่งไปแป๊บหนึ่งอย่างชาติแต่ตะลีบเราก็สูดตึ๊บแล้วหลับตาเรามีคนมาเรียกเราเวลามีคนมาเรียกก็สูดค่อยๆเรืยนตายทุกครั้งอย่ารีบลืมขึ้นมาเลยนะต้องสูดถ้าสำ,สำคัญแล้วจนกระทั่งมันเป็นอันตโนมัติอันนี้ค่อยๆลืมได้เลย แล้วคราวนี้เวลาจะไปไหนจะทำอะไรุกบให้น้อมควอมรู้สึกมาให้เล่นแล้วเราเราเจอขานอกเราอยู่นอกเนี่ยเราเดินไปเดินมาความรู้สึกทา่าเนี่บางทีมันเต้นบ้างไม่เต้นบ้างไม่เป็นไรเพราะอีเดียบทเดินเนี่ยมีก็เล่องมันยหญแต่เมื่อไหร่ถ้าเรานยุ๊บกระแสก็จบแ The feeling of รู้ส s กว่ามันจะไม่ต้องยืนต t e งสิแ you อ t ว s o เดินเดินวอลก e บ t t ครั้งก็รู้สึกบ e งครั้ e ก็ไ e ่ได้แต e ก็ไม่เล t ดังนันเวลาเราเห็นอะไรบางอย่างก็จะโฟกัสตรงจุดนั้นแล้วบางทีบางทีเนี่ยพอรู้สึกไปเรื่อยรู้สึกไปเรื่อย นั่งๆอยู่ปุ๊บมันหายไตัวนี้มันหายไปก็ไม่เป็นไรนะนี่ก็เรจิตภายในเขาจะดิ่งลงภาวาเหมือนเรายนก็ดิ่งลงไปในน้ําตุง้งเลื่นน้าก็ะแผ่วุบจิตมันก็ดิ่งลงลงไปลงไปเรยปุ๊บแล้วมันก็น,นิ่งสงมมไปไม่ต้องสนใจให้เรียนรู้ว่าอ๋อข้างในเนี่ยนี่ก็เรยลงไปชาร์จแบตเตอรี่ครับดดมไ้ชาร์ตอร โซ่ที่แค่เขาว่าเอาไปกระตุ้นจากตัวเองเองไอ้บางทีมันหายยุ่ดหายไปเลยนี่ก็และไล่ตัวต่อแล้วครนี้ครนี้พอเรารู้สึกด้ด้วยครนี้เราจะเห็นความคิดต่างๆเรื่องราวต่างๆขึ้นมาบางทีเต้ไม่หมดเลยเรื่องนี้นี่นี้นี้ตุ๊บจัดการเลยโทรโทรโทรพิมพ์โทรพิมพิมปิมโทรโทรโทรตุ๊บอ่ะเสร็จแล้วเหรอเรื่องงานเรื่องราวต่างๆไม่เรียบร้อยเร็วจัดแต่ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลเลย ก็เ so like mm ียนอยู you, mm ่โฟกัสนีางทีาเดียไม่เเลยนราทำดดิดทรั just handle เับปลแล้วก็ไอเดียมเก็ไดอยู่สามารถช่วยเหลือประเทศชาติเราได้ทุกประเทศอยู่ที่ไหนก็ช่วยได้ถ้าถ้าผู้บริหารถ้าผู้บริหารสูงสุดได้ฝึกจิตได้มีความสุขเขาก็บอกต่อเพื่อนเพื่อนเขา

ต่างประเทศเมืม่อสักครู่ได้มาปฏิบัติกับพระอาจารย์อยากจะให้เขาลองแชร์ให้ฟังไหมว่าเขาเหมือนแบบปฏิบัติแล้วเป็นยังไงได้ไหมคะได้ you want to share like how you feel after the practice หมอแป๊บสระเทนกับหมอทันสวัสดิค่ะ my name is Richard um, I m known as the um, spiritual m a g s of a place called Tenerife in Spain เขาเป็นเป็นเหมือน spiritual เขาชื่อริชาร์ดนะคะเขาก็คือเป็นคนอังกฤษแต่ว่าเขาเป็น spiritual healer อยู่ที่สเปนนะคะแล้วก็อยู่ที่เทเนอร์ดของสเปนแล้วก็พอดีมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ I came to Bangkok to visit but I've decided to stay because of the kindness and the generosity and the wonderful energy of the people of Thailand. ฉันชอบมามา มาเฉยๆมาเที่ยวเฉยๆแต่ว่าตอนนี้คือคงคิดว่าอยากจะอยู่แล้วเพราะว่าเขาบอกรู้สึกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่แบบน่าอยู่เมื่อสักครู่คุยกับเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบคนไทยมีความเหมือนสงบเรียบง่ายอะค่ะแล้วก็ดูเหมือนแบบดูเป็นประเทศที่มีความสุข I came here today with an open mind. I didn't know what to expect. Um, I was quite nervous because I I haven't met such wow powerfully holy men before in my life. จริงๆมาถึงก็เหมือนแบบตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเจออะไรไม่รู้ว่าจะเจออะไรคือมาเจอหลวงพ่อแล้วเขาตื่นเต้นมากจริงๆเพราะตอนปฏิบัติเขานี่แบบเหมือนว้าวมากอ่ะ um, In 2023 um, I nearly died well I did die I died three times during in a very invasive um, intestinal procedure of surgery and I was also in a coma for 12 days อค่ะก็คือประมาณปี2อ2 3น่นะคะคือเขาตายไป3รอบในห้องผ่าตัด คือจริงๆร,ริชาเขาเป็นคนที่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขามีปัญหารเรื่องลำไส้เคยตายด้วยตอนเกิดนะคะก็คือแบบว่าแบบมีป่วยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่าตัดมาแล้วก็ปี2องสเอ่อนเนี่ยตายในห้องผ่าตัดสามรอบค่ะต้องปั๊มขึ้นมานะคะแล้วก็อยู่ในโคมา่าพอฟื้นขึ้นมาก็อยู่ในโคม่าสิบสองวัน um, after that experience, I began to have very vivid, very realistic dreams. And in one of my dreams, I kept dreaming I was in thailand and to be honest um, i had never felt an urge to come to thailand before i live in a very beautiful place and i, I didn't know a lot about thailand i didn't know about uh -huh. bangkok i knew nothing I, i'd heard the stereotypical things that english people like myself do here and that had put me off a little bit with respect to if you understand ก็จร so so <c oughs> well, er <cue> ิงๆอ่ะพอหลังจากที่เขาลอดลอดชีวิตขึ้นมาเนี่ยเขาก็มักจะฝันฝันของเขาเนี่ยมันชัดเจนมากก็คือเหมือนไกๆ็ค่ะแล้วค่ะก็คือฝันของเขาก็จะมีความแบบชัดเจนมากเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างบอกให้เขามาเมืองไทยแต่ตอนแรกเนี่ยคือเขาไม่รู้จักประเทศไทยเลยแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีความคิดว่าอยากมาอยู่ในประเทศที่สวยงามอยู่แล้ว with respect <laughs> um, but I dreamt of a holy man speaking to me And asking me to do some things that I didn't know how to do. And this this particular man, I remember his face and I remember him wearing very similar robes. And he was instructing me to help these people, but I didn't know how in the dream. <coughs> เหมือนรูปศีรษะเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนแบบสวมแบบเสื้อคลุมอะไรแบบนี้แต่ว่าเหมือนก็มาสอนเขาให้เขาเหมือนแบบไปสอนไปช่วยคนอื่นแต่ทีเนี้ยเหมือนแบบมาสอนเขาแต่เขาก็เหมือนก็ยังไม่รู้ว่าเหมือนแบบต้องทํำยังไงขออดนิดนึงเพราะเรื่องนี้เคยได้ยินมาก่อนก็คือเขาเคยพูดว่ามีการพูดภาษาที่เขาไม่เข้าใจาแล้วมีผู้หญิงตัวเล็กๆคอยแปลให้ตัวเล็กๆ <c oughs> นะคะเข,า, <c oughs> ขาเคยพูดมาก่อนแต่เราก็แต่ตอนแรกเราก็ไม่เขาไม่ได้คอนเน็ตเพราะว่า Today, um, when I came along, I, was, I became very emotional. I, I started to cry, and I'm, I'm not a crying man. Like <laughs> I'm not cry a crying man, strong man, You're a big man. Then, <laughs> but he had me crying like a baby in five minutes. He opened my energy, and when I felt his energy, um, I work in the past life regression industry, and I'm very good at past lives. What I felt was an ancient soul. คือว่าตัวตัวเขาเองต้องบอกก่อนว่าเขาว่าอยู่ในคืองานที่เขาทํามาจะเกี่ยวกับเรื่องของการดูในเรื่องของอดีตชาติด้วยแล้วตอนที่เขารับพลังงานจากพระอาจาร์นะคะเขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่โบราณโบราณโบราณค่ะสมัยพุทธกาลอย่างเงี้ยนะคะเขาเป็นคนที่ไม่สามารถรับพลังงานได้มากเกินไปเพราะเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากแต่ว่าการที่เขาสามารถรับพลังงานบริสุทธิ์ ที่พระอาจารย์มอบให้เขาได้นานขนาดนี้มีอเมซิ่งมากเพาไม่เคยทำเขาบอกหยุดหยุดหยุดหยพยายามปรับขึ้นเขาบอกหยุดเดี๋ยวนี้คือได้ไม่เกินสามสิบวิอะไรประมาณนี้แต่เขาบอกว่าเหมือนเหมือนหลวงพ่อมาเปิดพลังงาน่ขาเองเขาเพราะปกติเขาไม่ใช่คนแบบว่าอ่อนไหวน้ําตาไหลแต่พอเจอหลวงพ่อแล้วคือเหมือนหยุดร้องไม่ได้เลยเขา first I felt the energy not of a human being with respect more like an ancient tree Full of animals and life nurturing the earth. And I was given a vision. And that vision I was told that and please don't take this the wrong way, that the world is very scared and sick right now. But I felt like this there's people in this room that are gonna actually somehow, within the next twenty years, bring peace. พลังงานที่เขาสัมผัสจากหลวงพ่อไม่ใช่พลังงานของเหมือนบุคคลที่มีอยู่จริงในโลกเนี้ยแต่เขาว่าเหมือนเป็นพลังงานที่แบบเหมือนเมื่อสักครู่เขาเล่าให้ฟังว่ามันเหมือนบริสุทธิ์มากๆมากๆจนไม่สามารถนิยามว่าเป็นพลังงานของคนได้ของบุคคลที่มีแต่ว่าเขารู้สึกเหมือนคล้ายๆเป็นต้นไม้โบราณโบราณที่แบบว่าเหมือนเป็นต้นไม้แห่งสปปรรพสิ่งอะที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าพอเขาสัมผัสเงี้ยเหมือนเป็นพลังงานที่มหาศาลมากเขาก็เลยรู้สึกว่า ทำให้เขารู้สึกไปด้วยว่าเหมือนเหมือนเห็นว่าคนที่ถึงอยู่ในห้องนี้อีกสักแบบสิบปียี่สิบปีเราอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบทาให้ทาให้โ่องนี้สงบสุขอะอย่างเงี้ยค่ะ We have little monsters in our pockets that we feed every day. They're becoming very clever. I believe the solution to not allowing these things to enslave us and our children and the young people is sat right here at this table. คือเพื่อง่ายว่าเขามีความคิดว่าโทรศัพท์เนี่ยมือถือเนี่ยแบบน้นตอนนี้คือมันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดแล้วค่ะในการดึงเราออกมาจากสติอะแหละเพื่อให้ง่าย,ายเขาเชื่อมั่นว่าคนที่สามารถแก้ตรงนี้ได้อยู่ในห้องนี้ค่ะ<ม>ที่ไม่ให้เราไปเป็นทาสของโทรศัพท์มือถือที<ม>นี้เขาพูดเพิ่มอีกน,นิดนึงว่าในบรรดาของทั้งหมดที่ผลิตเทคโนโลยีอะไรอาวุธหรือใดๆอะโทรศัพท์เป็นสิ่งที่พัฒนาเร็วมากจนน่ากลัวและ After I saw the tree, I then saw a familiar face that I've seen quite a lot in Thailand that we don't have a lot in Europe. Um, I saw a face that's from about 2005 years ago, and I believe I saw the face in this gentleman of Buddha. <coughs> ลักษณะหน้าตาไม่ใช่คนยุโรปอะแต่เป็นคนแบบเหมือนเราๆแบบนี้ซึ่งแบบหนึ่งหน้าที่เราหนึ่งหน้าหนึ่งภาพที่เขาเห็นก็คือเหมือนเป็นภาพของหลวงพอ่อแต่เขาใช้คําว่าเหมือนเป็นบุตรได้า,าง้ยค่ะ I believe this is a man of great wisdom I believe this is a room of great wisdom and I believe that we have the answer to peace and prosperity and wealth and abundance for all this room right now, I feel the world changing I'm feeling it in every part being right now, speak. The energies I'm shaking like with now now n the part the the as speak room world every of my we feel e e เขาคือเขาสัมผัสได้เลยว่ายังไงก็คือเหมือนกับว่าคือถึงตอนนี้เหมือนพอเขาได้มาฝึกจิตแล้วแล้วเขาก็เหมือนแบบได้สัมผัสถึง energy ของคนในห้องหรือว่าคนที่แบบมาฝึกจิตเขาบอกว่าคือมันเปลี่ยนแปลงได้อะโลกมันเปลี่ยนแปลงได้แล้วยังไงเหมือนแบบเหมือนสันติสุขสันติภาพอย่างเงี้ยคือมันต้องแบบว่าสัมผัสได้จาก กลุ่มคนเล็กๆแบบเราอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันจะต้องมีการที่แบบบอกต่อช่วยเหลือเพื่อนรอบตัวของเราเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทําให้แบบเกิดขึ้นได้จริง Today was the best day of my life. I thank you for listening. Uh, thank you very much.